นะครับจะเป็นการสาธิตการล้างระบบบ่อกรองนะครับ บ่อที่เราออกแบบไว้นะครับ บ่อนี้บ่อใหญ่นะครับ ประมาณหกสิบตันนะครับ ขั้นแรกเราจะบล็อกสะดือบ่อก่อน บล็อกสะดือเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาเปิดระบบท่อน้ำทิ้งนะครับปั๊มน้ำทิ้งที่เราเปิดทำทำระบบไว้เนี่ย ตอนนี้เราเปิดวาล์วแล้วก็เปิดสับเบรกเกอร์เปิดนะครับ เพื่อให้น้ำสูบออก พอน้ำแห้งปุ๊บเนี่ย เราก็จะชักออกนะครับ อ่าเนี่ย เดี๋ยวลองชักออกดูเลยครับผม
อันไหนก็ได้เลยมั้ย
อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้ครับ
เอานี่ง่ายๆนะ
อ่าสมมุติจะล้างกองช่องหนึ่งปุ๊บชักออกปุ๊บเนี่ย เห็นไหมขี้ปลาเนี่ยน้ำปล่อยได้เลย น้ำจากที่มาลิงก์จากช่องอื่นๆเนี่ย ตอนนี้มันพ่นออกมา ปล่อยมันไปก่อนได้เลยครับ ยังไม่ต้องบล็อกกลับ
ไม่ต้องบล็อกครับยังไม่ต้องบล็อก
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มัน
ปล่อยเลยครับ
เนี่ยมันก็จะดึงน้ำจากช่องอื่นมา ช่องที่มันลิงก์ อย่างช่องนี้
ก็จะ ดูทุกช่อง
อ่า มันก็จะมันก็จะลิงก์อยู่ที่ช่องหนึ่งช่องใดช่องหนึ่งในนี้ ก็จะรวมน้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างล่างมันก็ออกมาแล้วค่อนข้างสกปรกอ่า สมมติสมมติช่องนี้นะครับ สมมติช่องนี้แห้ง มันลิงก์น้ำจากช่องนี้ไปช่องนี้แห้งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเราก็ทำระบบท่อปั๊มฉีดล้างไว้ สับเบรกเกอร์คำว่าปั๊มฉีดล้างปุ๊บ น้ำที่เรา standby ไว้เนี่ย มันก็จะมาพ่นออกทางนี้นะครับ นี่นะ อันนี้สายมันกำลังทับอยู่
เป็นสัญญาณสัญญาณตัวนี้
นี่ฮะ เนี่ยเราก็น้ำก็จะออกตรงนี้ น้ำก็เพียงแค่ฉีดลูดไป ฉีดราดไปราดไป พอฉีดราดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปดูในช่องช่องนี้ ว่าขี้ปลามันมาเนี่ยดำมันจะดำปี๋เลย
อ่า
ตอนสมมติตอนมีขี้ปลามันจะดำปี๋ไปเรื่อยๆเนี่ย ฉีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย ฉีดไล่เป็นหน้าไปนะครับ ฉีดไล่เป็นหน้าไปประมาณห้าถึงห้าถึงสิบนาทีปุ๊บเนี่ย ช่องเนี้ยเวลาเรามามองปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส พอใสปุ๊บนั่นหมายถึงว่าช่องนี้สะอาดเกลี้ยงเกลาแล้ว เราก็บล็อกท่อกลับไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ชักท่ออื่นปุ๊บ น้ำจากช่องอื่นก็โดนดึงมา
อ่า
พอแห้ง
โอเค
ฉีดเหมือนเดิม พอสะอาดเราก็บล็อกไล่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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
พอเราบล็อกที่มันจะเต็มขึ้นมาเองอัตโนมัติ
พอเราปิดบล็อกปิดบล็อกเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันก็จะแห้งคงเดิมหมด พอน้าล้างสะอาดทุกช่องเนี่ยเท่ากับทุกช่องจะแห้งหมด พอแห้งหมดปุ๊บเนี่ย เราก็มาปิดวาล์วตรงนี้ ปิดคำว่าปั๊มน้ำทิ้ง อ่าพอปิดปั๊มน้ำทิ้งปุ๊บเราก็ปิดวาล์วกลับคืนสู่คืนสู่ไอ้นี่ ปิดไว้ถูกไหมฮะ แล้วน้าก็ไปชักท่อสะดือที่บล็อกไว้ออกปุ๊บน้ำจากบ่อใหญ่มันก็จะทะลักเข้ามา
อืม
พอละทะลักเข้ามาเสร็จปุ๊บเหลือต้องเหลือไว้สามท่อ
ที่ที่เหลือไว้ตรงนี้ทีนี้
ใช่ครับ แล้วก็เปิดเติมน้ำให้เต็มเท่าเดิมแล้วก็เปิดปั๊มระบบเหมือนเดิม สมมติเฉยๆว่าถ้าเกิดกรณีเปิดปั๊มน้ำแล้วปั๊มน้ำหมุนแต่น้ำไม่ออกเนี่ยน้าต้องมาคลายน็อตตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ รอบเลย เห็นไหม รอบเลยคลายตัวใดตัวหนึ่งก็พอ
ตัวเดียวอ่ะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งปิดปั๊มก่อนนะแล้วก็คลายน็อตเสร็จลมมันจะออกบุ้ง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  เสร็จแล้วก็กลับหมุนกลับไปแล้วไปสับปั๊มใหม่น้ำก็จะออกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ ยู วี ตรงนี้ก็ต้องหมั่นดูแลด้วยนะครับ ก็คือเอา ไอ้ขนลวดไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะฝอยขัดหม้อ มาลูบลูบลูบหน่อย ไม่งั้นเนี่ยมันจะขุ่นๆแล้วเนี่ยเพราะหินปูนมันเกาะ
ครับ
ที่คลายน็อตตรงไหนนะ
คลายน็อตตรงรอบวงเนี่ยครับ
อ๋อที่กลมๆนั่นนะนะ
น็อตตัวไหน
เออ
ใช่ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้
ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
ตัวเดียว
แล้วอากาศมันจะออกบุ้งๆนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดแล้วจะออก
แค่นี้เองวิธีการดูแล จบเลย
เออ
เนี่ยพอเสร็จทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็คือจบแล้วใช่ไหม
อืม
คราวนี้ระบบเนี้ยของเราเนี่ยมันมีเครื่องสำรองไฟด้วยคือเวลาไฟดับ เวลาไฟดับปุ๊บมันจะมีดึงไฟจากแบตเตอรี่มาทำงาน
ครับ
ตัวข้างบนเนี้ยก็คือเครื่องสำรองไฟ
ครับ
พอเรา ตัวเนี้ยไอเบรกเกอร์ตัวคำว่า
เนี่ยเครื่องสำรองไฟ
สำรองไฟ
ครับ
ตัวที่หนึ่งสองสามสี่ตัวที่สี่เนี่ย มันคำว่าสำรองไฟเนี่ยมันลิงก์อยู่เวลาไฟดับปุ๊บเนี่ย สมมติเราตบเมนลง
อ่า
ไฟดับแล้วนะแต่มันร้อง
ครับ
นะสังเกตยังมีปั๊มลมออกซิเจนเนี่ย ติดอยู่
อ่า
ตอนนี้ปั๊มลมนี้มันไม่ได้ไฟจากบ้านแล้วนะเอาไฟจากแบตเตอรี่ก้อนนี้มา
อ่า ครับ
มันก็จะดึงไปเรื่อยๆจนมันหมดแล้วมันถึงดับ
อ่า
แต่วิธีการดูแลที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยน้าควรมาตบมันลงทีหนึ่ง ตบตัวเนี้ย
สำรองไฟ
ตบไปเพื่อให้ ให้มันดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้งานบ้างเหมือนเป็นการ warm แบต
อ๋อครับ
ตบเลยทิ้งไว้เลยประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ทิ้งไปแล้วค่อยมาตับเปิด
อ่า
ขึ้นใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับ
เหมือนว่าหลอกมันว่าไฟดับให้มันดึงไฟจากแบตมาใช้งานบ้าง
อ่า คืออันนี้เหมือนหลอกมันว่าไฟดับแล้ว
ใช่ครับ
สักสองสามชั่วโมง
ถูกต้องครับแล้วก็มาทำเดือนละครั้ง
ครับ เดือนละครั้ง
แล้วก็ประมาณปีหนึ่งปีครึ่งเนี่ยก็ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้ว
แบตเตอรี่ปีครึ่ง
แบตก็มันจะเสื่อมเองนะก็ไปซื้อแบตเตอรี่แบบนี้มา
อ่า อ่า
เอาแบตเตอรี่แบบขั้วจม
ครับ
จบเลย ประมาณนี้นี่แหละวิธีการดูแลแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปั๊มลมครับ ปั๊มลมตัวนี้เนี่ย มันมีกรองอากาศอยู่ นี่นะเดี๋ยวพวกนี้มีคลิปให้ดูหมด
ครับ
จะมีกรองอากาศอยู่นะจะต้องหมุน ถอดล้างประมาณเดือนละครั้งเห็นไหมนี่คือใยกรองของมัน
อ๋อ
ถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะดำปีเลย
ครับ
มันจะดำมากเลย
ล้างก็ล้างน้ำแฟบล้างอะไรอย่างนี้ไหมน้ำ
นะก็ไปล้างน้ำ อ่าไปล้างธรรมดาเนี่ยแหละล้างน้ำเปล่าก็ได้ล้างแฟบก็ได้แล้วก็ตากให้แห้ง
ได้ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บก็ไก่เหมือนเดิมมีจะมีทั้งหมดสี่รูหนึ่งสองสามสี่
สี่ อ่า
ทำเดือนละครั้ง
อ่า
จบเลยครับ
เดือนละครั้ง
แล้วก็สิ่งต่อไปนะต้องหมั่นสังเกตออกซิเจนที่อยู่ใต้นี้ ที่เป็นฟองถ้าวันใดคืนวันดีคืนดีเนี่ยอีกสักครึ่งเดือนครึ่งปีเนี่ย
ครับ
ลมมันเบาเนี่ยมันหมายถึงว่ามีพวก คราบหินปูนหรือคราบตะไคร่ไปเกาะมัน
อ่า
มันจะทำให้ลมออกเบาลง อาจจะต้องมีการลงไปในบ่อเพื่อบิดแท่งยางมันนะครับ
อ๋อแท่งเส้นเส้นดำๆนั่นน่ะนะ
เหมือนบิด ใช่ครับเหมือนบิดเหมือนบิดบิดผ้าครับ จับบิดแท่งอ่ะเดี๋ยวบอยไปจับบิดสายยางให้น้าดูหน่อย แท่งยางมันก็จะเป็นสายกลมๆถูกไหมครับ
กลมๆอ่า
เนี่ยฮะ อ่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็บิดอย่างนี้
อ่า
เพื่อให้ยางมันคลายตัวอารมณ์มันก็จะออกแรงเหมือนเดิม
อ่า
อาจจะหาหนุ่มๆไปดำน้ำหน่อย
คล้ายๆอันโน้นไหมคล้ายๆอัน
ลุงดำไม่ได้นะ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น
ไม่จะขึ้นไม่ขึ้น
อ่า
เนี่ยประมาณนี้ครับ ในบ่อกองก็ด้วย
ได้เล่นน้ำแล้ว
นั่นแหละแต่ลุงลงไปไม่ได้นะ เอาหนุ่มๆหน่อย
เหลือมีนาแล้วเนี่ย
ประมาณนี้ก็ครบแล้ววิธีการดูแล
ครับ
ครับผม